ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2566 นะครับก็สัปดาห์นี้อยู่ในศึกฟีฟ่าเดย์สำหรับฟุตบอลยูโรนะครับ 2024-25 นะก็วันนี้คัดเลือกมาอยู่ 4 คู่นะครับที่จริงมีเตะทั้งหมดอยู่ 9 คู่นะฮะก็ไปเลือกทางด้านของฝรั่งเศสไอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์เจอกับกรีซครับเซอร์เบียเจอกับฮังการีแล้วก็เดนมาร์กเจอกับซานมาริโนนะครับ4ตัวชัวร์แน่หวังว่าทุกท่านทุกคนจะถูกอกถูกใจนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมชานนท์นะครับได้ทำหน้าที่นี้ต่อไปด้วยนะครับส่งแรงใจเชียร์กันมาเยอะๆบ้างนะครับหวังว่าทุกท่านทุกคนจะชื่นชอบผมบ้างนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามกันอยู่นะครับสำหรับใครทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูกันเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันต่อนะครับ สำหรับผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราวิเคราะห์ไปทั้งหมด3คู่นะครับเมื่อวานเกาหลีใต้แพ้นะครับให้กับกาตาร์นะเจ้าภาพถึง2-0นะครับก็ถือว่าเละเทะไปเลยทีเดียวส่วนทีมชาติไทยครับกดไปถึง5-0เป็นไปตามคาดนะครับส่วนญี่ปุ่นนะครับเรียบร้อยสบายดีนะครับ6-0เละเทะนะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของ นะฮะตัวเต็งนะครับก็เข้า2ผิด1นะฮะเดี๋ยววันนี้มาลุยกันต่อเลยครับสำหรับ4คู่วันนี้นะครับคู่แรกนะฮะตาไก่นะครับฝรั่งเศสนี่นะครับเล่นในบ้านเจอกับไอซ์แลนด์นะครับก็ ฝรั่งเศสชื่อเสียงเรียงนามก็ชื่อชั้นนะครับเหนือกว่าเยอะอย่างชัดเจนครับวันนี้มาต่อลูกครึ่งนะครับไหลเป็นลูกครึ่งควบ2แล้วราคาไหลส่งให้ทางด้านของเจ้าบ้านพอสมควรเลยนะครับสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งครบ3ครับลุ้นเม็ด3กันเลยทีเดียวครับสำหรับในเกมนี้ฝรั่งเศสอยู่อันดับที่1ของกรุ๊ปนะครับเตะไปแล้ว4เกมชนะทั้งหมด4เกมยิงไป9ประตูครับเสีย0มี12แต้มนะครับห่างจากกรีซพอสมควรเลย ที่มี6แต้มนะครับดังนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเรื่องการผ่านไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับก็ถือว่า ฝรั่งเศสได้เปรียบเยอะจริงๆครับก็ชนะไปเรื่อยๆนะครับก็การันตีการเข้ารอบนะครับก็เตะกันไปเตะกันมาทั้งหมดอยู่8เกมนะครับเหลืออีก4เกมให้เตะกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีอยู่1เกมนะครับ ก็ฝรั่งเศสกับไอร์แลนด์เจอกันในบอลยูโรอยู่2เกมครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 นะครับบ้านของไอร์แลนด์เนี่ยนะฮะเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับกดไป 1-0 นะครับก็เจ้าราคาไป ส่วนก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 ครับฝรั่งเศสก็เอาชนะได้2-1ฝรั่งเศสไม่ค่อยที่จะชนะ ไอร์แลนด์ใน รายการที่แบบจริงจังนะครับไม่ค่อยชนะเกิน1เม็ดนะครับส่วนมากจะติดอยู่1เม็ดแค่นั้นเองครับมีเกมกระชับมิตรปี 2018 เท่านั้นเองครับที่ชนะไป2-0นะแต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงถือว่าฝรั่งเศสทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาอาจจะติดติดขัดขัดไปนิดนึงนะครับฝรั่งเศสเพิ่งกดกรีซมา 1-0 ครับก่อนหน้านี้กดหยิบลอสตาร์ 3-0 นะครับเล่น ไอร์แลนด์ครับ 1-0 แล้วก็ เจอกับเนเธอร์แลนด์อยู่ 4-0 นะครับถือว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังโชติช่วงเลยทีเดียวก็ว่าได้สำหรับฝรั่งเศสนะครับ10 นัดหลังสุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวอ่ะถือว่าสุดๆเหมือนกันนะครับฟอร์มนะตอนนี้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนไอร์แลนด์ครับเตะ มา3เกมเนี่ยชนะยิบรอตา 3-0 แพ้กรีซ 1-0 แล้วก็แพ้ฝรั่งเศสด้วยเกมนี้เป็นเกม rerun นัดที่2ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าจะดันราคาได้ดีหรือไม่แต่ตอนนี้นะครับยังคงไม่ผ่านเรื่องของราคาเลยนะสำหรับในรายการนี้3เกมที่ผ่านมานะครับ ฝรั่งเศสเล่นราคาลูกครึ่งก็ ลุ่มๆดอนๆกันอยู่นิดนึงครับส่วนไอร์แลนด์เละเทะเลยนะครับถ้ามาเป็นรองขนาดนี้นะครับสูงต่ำก็ยังคงมีเห็นกันอยู่ นะครับ ก็3เม็ด4เม็ดอาจจะมีเห็นกัน นะฮะ สูงต่ำเนี่ยราคาสูง <laughs> นะครับราคาต่ำถึง 75% นะต่ำ3ต่ำ2นะครับก็ออกต่ำๆไปนิดนึงครับสำหรับฝรั่งเศสนะครับก็ไม่รู้ว่าจะยิงเยอะหรือไม่นะครับในฝรั่งเศสในนัดที่แล้วเนี่ยมีเมกเมนยองครับอุปาเมกาโน่ครับนูนกูลครับรวมถึงชัวเมนี่นะครับติโอนันเดสโคนาเด้ครับกามาเวนกาเอ็มปัปเป้กริสมันของคิงรีโกแมนนะฮะรวมถึง นะฮะรองดานโคโรมูอานี่นะฮะส่วนไอร์แลนด์ครับอีวานเฟอร์กูสันนะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวกับทางด้านของ ไบรตันอาร์เบียนนะครับไมเคิลโอฟาเฟมี่นะฮะเจสันไนท์ครับแม็กซ์กัดเดนครับสมอลเคทนอนเจมแมคคลีนครับจอชแคนเลนนี่นะครับ บาซูนูนะครับจอห์นอีแกนนะครับนาธานโคลินก็ถือว่ายังคงเป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับสำหรับไอร์แลนด์ในชุดนี้นะตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงวันนี้ครับก็ชิลูครับขาดไม่ได้เลยครับในหน้าเป้ารวมถึงนะครับอองโตนี่กริสมันนะครับยืนฟอร์ไนลงมานะครับรวมถึงคีแลนเอ็มบัปเป้แล้วก็ชูอานะครับเดมเบเล่ด้วยนะ เดียนแรบเบียดนะครับรวมถึงชูอาเมนี่ลูคัสเอร์นันเดสครับ แล้วก็อุปาเมกาโนนะครับโกนาเดนมีการบาดเจ็บแน่ๆนะครับนูนกูฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นทีโอเอร์นันเดสผู้สับตูเป็นมิเมนยองนะครับส่วนไอร์แลนด์ฮะอดัมไอด้านะครับ แดนน่ามีปัญหาพอสมควรนะครับเฟอร์กูสันไม่ได้ลงนะบาดเจ็บหัวเข่านะครับรวมถึงนะครับออกเบนเน่นะฮะเจสันโมลัมบี้ครับจอชคัลเลน นะครับแล้วก็อีโบสเล่นี่นะครับอารันบราวน์นะครับไบรอันแมนนิงนะครับดาดาโอเชนะครับจากเวสต์บรอมวิชนี่นะเชนดัฟนะครับนาธานโครินนะฮะ จากวูดแฮมตันนั่นเองแล้วก็โบซูนูนะครับผมมองว่าภาษีนักเตะในฝรั่งเศสดีกว่าอย่างแน่นอน นะครับก็คือในรายการนี้ฝรั่งเศสมันถล่มมายับแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเจอไอร์แลนด์เนี่ยนะฮะเป็นต่อถึง2ลูกลูกครึ่งควบ2ไหลไปแล้วนะครับก็เคยเล่นราคาลูกครึ่งก็เก็บไป2เม็ดเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของฝรั่งเศสแล้ววันนี้นะครับมาต่อเยอะขนาดนี้เลยก็คงจะอยู่รองไม่ไหวเหมือนกันครับบอลหน้าเดียวอย่างชัดเจนนะครับเก็บอีกไปอีก1แต้มมี15นะครับก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆก็ นะครับน่าจะมีโอกาสเข้ารอบอย่างชัดเจนครับ5แต้มเหลืออีก3แมตช์3 55 เช่นเดียวกันนะครับ339นะครับจะห่าง9แต้มนะ ห่าง9แต้มถ้าชนะวันนี้แล้วกรีซดันไม่ชนะอีกเนี้ยนะครับมีโอกาส เข้ารอบปุ้มไปเรียบร้อยเลยนะครับดังนั้นฝรั่งเศสวันนี้ผมมองว่าด้วยราคาที่ออกมาเนี่ยชนะแน่นอนฮะราคาก็ไหลส่งให้ทางด้านของฝรั่งเศสด้วยดังนั้นผมมองว่าถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับไม่เสียหายอะไรมากวิ่งไปตามราคาที่ฝรั่งเศสดีกว่านะครับตัวผู้เล่นดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับบวกกับทางด้านของไอร์แลนด์มีปัญหาในแดนหน้าด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ฝรั่งเศสอยู่เหนืออย่างชัดเจนฟันธงครับ คู่ถัดไปนะครับในกลุ่มเดียวกันครับเนเธอร์แลนด์เจอกับกรีซครับวันนี้นะครับอยู่ในเหตุการณ์หลังชนฝาแล้วเหมือนกันครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะเพราะว่า นะครับโอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะวันนี้เปิดบ้านต่อนะครับลูกควบนะเจอกับกรีซนะครับก็ลูกสูงต่ำเป็นที่2ลูกครึ่งครับต้องเอากันหน่อยแล้วฮะสำหรับเนเธอร์แลนด์ครับกับราคาแบบนี้เป็นต่อเกือบหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับที่4เลยมีเพียงแค่3แต้มนะครับแต่ยังคงมีโอกาสนะเพราะแข่งน้อยนะครับ ถ้าวันนี้ชนะนะครับก็เตะนะครับแล้วก็เจอกรีซด้วยนะครับเหยียบหัวกรีซขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับผมว่าวันนี้นะมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับสำหรับเนเธอร์แลนด์แต่ก็ต้องเอาหน่อยนะต้องเข็นกันหน่อยนะครับในการนี้ชนะ1แพ้ไป1นะครับก็ลองต้องลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับเนเธอร์แลนด์เคยเจอกับกรีซเนี่ยอยู่2เกมนะครับล่าสุดก็ปี 2004 กับ 2016 เป็นทางด้านกรีซชนะไป1เกมแล้วเนเธอร์แลนด์ชนะ1เกมซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรนะครับก็คาดหวังอะไรไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับเกมกระชับมิตร เนเธอร์แลนด์เพิ่งเตะนะครับเนชั่นลีกมาเนี่ยแพ้อิตาลีนะครับก่อนหน้านี้เสมอโครเอเชียนะฮะส่วนในยูโรนะครับเอาชนะยิบรอสตา 3-0 แต่แพ้ฝรั่งเศสถึง4-0นะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่สำหรับในรายการนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับเนเธอร์แลนด์นะแต่ภาพรวมแล้วยังคงผลงานยังคงไว้ใจได้เหมือนกันนะครับสำหรับ กังหันลมนะเนเธอร์แลนด์ส่วนกรีซนะครับเพิ่งแพ้ฝรั่งเศสมา 1-0 รวมถึงชนะไอร์แลนด์มา 2-1 แล้วก็ชนะยิบรอสตา 3-1 นะครับก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ตรงนี้แต่ในเรื่องของการก้าวผ่านราคาเนี่ยนะครับกินราคามา3เกมติดแล้วเหมือนกันครับสำหรับกรีซนะถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในการทำเงินนะสำหรับทีมนี้ นะครับเนเธอร์แลนด์ครับในราคานี้ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ผ่านแค่ฮังการีนะครับแค่เกมเดียวเท่านั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 นู่นเลยที่เล่นราคา ลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ส่วนกรีซนะครับเจอเบลเยียมกินราคาไปมี2เกมแค่นั้นเอง นะครับ เนเธอร์แลนด์จะเจอกับทางด้านของไอร์แลนด์ครับกับอีก3วันนะครับถัดไปนะส่วนกรีซจะเจอยิบรอสตาร์ครับงานง่ายนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับสำหรับผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันครับเฟอร์จิลฟันไดนี่นะครับแฟรงกี้เดยองครับโนอารังฮะโคดี้กักโปรวมถึงนะครับมาเล่นด้วยนะส่วนตัวอื่นก็นะครับตัวสำรองก็ดีนะผมคิดว่านะครับเป็นผู้เล่นที่เราเห็นกันหลัดๆอยู่แล้วนะครับโจโจไวนาดุมหลายๆตัวเลยนะครับส่วนกรีซ นะครับก็ยอเกสเกคูมาติสเปโรสเมนชานอสนะครับมาชูรัสนะครับหลายๆตัวอาจจะนะครับมีซิมิการ์ดนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเนเธอร์แลนด์วันนี้ครับนำทีมเดวูดเวกฮอสนะครับมองว่าจะ นะฮะโคดี้กักโปครับโนอารังครับรวมถึงนะครับมาเล่นนะครับแฟรงกี้เดยองครับขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับแล้วก็มาสนะครับเวฟเฟอร์นะฮะรวมถึงเฟอร์ยิลฟานไดครับนาธานอาเก้ นะครับเกียร์ทราดานะครับแล้วก็แดนเซลดัมฟิชนะครับรวมถึงแอนดี้นอปเพิร์สด้วยส่วนกรีซนะครับหน้าเป้าอย่าเกียร์คูมาติสนะครับแล้วก็จอชมาซูรัชนะครับเปซอสเมนทานอสนะครับ แล้วก็บาคาเซตัสนะครับก็ไม่ค่อยรู้จักใครอยู่แล้วอ่ะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับเป็นตัวในลีกทั้งหมดเลยครับมีแต่ซิมิกาลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับรวมถึงชาเวรัสนะครับฮัสติดิคอสนี่ชื่ออย่างเทพหมดเลยนะผมว่ากรีซวันนี้ นะครับถ้าพูดชื่อเสียงเรียงนามเนเธอร์แลนด์ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่หลังชนฝาจริงๆนะครับแต่กรีซเป็นทีมที่เสียประตูยาก <laughs> นะครับผมกลัวเรื่องไม่กล้าผ่านเรื่องราคาแค่นั้นเองฮะสำหรับในรายการนี้นะฮะผมมองว่ากรีซก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่ในเกมรับนะครับมีวินัยเยอะพอสมควรครับดังนั้นคู่นี้ผมว่ากรีซแพ้แน่แต่ว่าไม่แพ้เกินราคานะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ไม่ค่อยที่จะสู้ดีกับรายการนี้ด้วยโอกาสจบเสมออาจจะพุ่งมาได้ก็เป็นได้นะฮะแต่ผมคิดว่า2หน้าเอาหน้าเสมอกับหน้ารองเนี่ยผมคิดว่าเลือกอยู่กรีซดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ฟันธงที่บอลรองกับกรีซครับ คู่ต่อไปนะครับเซอร์เบียเจอกับทางด้านของฮังการีนะครับก็ คุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับเซอร์เบียก็มีนักเตะหลายดังๆหลายตัวนะครับเช่นเดียวกับฮังการีด้วยนะครับ วันนี้เซอร์เบียเปิดบ้านต่อครึ่งครบลูกนะครับก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับอยู่2เท่ากว่าๆนะฮะโอกาสจบเสมอมีนะฮะจ่ายแค่ 3.4 นะครับว่าไม่ได้เหมือนกันสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบครับ ในกลุ่มนี้ฮังการีอยู่อันดับที่1นะครับกับเซอร์เบียมีแต้มเท่ากันเลยนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป0เกมนะครับดังนั้นทั้ง2คู่มีโอกาสทั้งคู่มีโอกาสเข้ารอบอยู่แล้วนะครับสำหรับในกลุ่มนี้นะแต่ที่ว่านะครับจะเป็นยังไงสำหรับในเกมนี้เหมือนกันนะผมมองว่าโอกาสจบเสมอค่อนข้างมีเห็นแบ่งแต้มกันไปแล้วก็ไปไล่เก็บทีมอื่นเอาน่าจะเป็นเกมที่สมานฉันท์กันกว่านะครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันอยู่3เกมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 2022 นะครับนัดล่าสุดเซอร์เบียชนะไป 1-0 กับเกมกระชับมิตรก่อนหน้านี้เนชั่นลีกครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 เนี่ยเสมอกัน1เกมแล้วก็ฮังการีชนะไป1เกมนะครับถือว่า Head to Head เนี่ยอาจจะสูสีกันพอสมควรเลยนะครับ เซอร์เบียเพิ่งเสมอบัลแกเรียมาสะดุดเหมือนกันนะครับส่วนในรายการนี้เนี่ยนะฮะชนะมอนเตเนโกรมาแล้วก็ชนะริโทเนียนะครับ3เม็ดที่ผ่านมายังคงไม่แพ้ใครนะครับเสมอไป1ครับเพิ่งสะดุดทางด้านของ บัลแกเรียมาแค่นั้นเองนะครับส่วนในแง่ของการทำเงินไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครึ่งครบลูกนั้นล่าสุดก็เสียเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของฮังการีเนี่ยเอาชนะลิทัวเนียมาได้ 2-0 นะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวถือว่าโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้ชนะบัลแกเรียมา 3-0 นะครับเสมอมอนเตเนโกรมาเหมือนกันนะครับสะดุดเหมือนกันนะแต่ในแง่ของการทำเงินก็ยังคงรุ่งๆดอนๆดังนั้นสูสีกันพอสมควรครับสำหรับฟอร์มของทั้งคู่นะเวลานี้นะฮะในรายการนี้นะแล้วก็ราคาครึ่งโค้งลูกแบบนี้นะครับฮังการีดันทำได้ดีกว่าด้วย นะครับมาโกกูยิชมีการบาดเจ็บนะรวมถึงทางด้านของซาซารูคิชด้วยนะครับ เซอร์เบียจะเจอลิทัวเนียครับอีก3วันถัดมาแล้วก็ฮังการีจะได้พักยาวๆเลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะฮะก็มิลินโควิชซาวิดยืนอย่างแน่นอนนะครับเดยันโยเวลชิชนะครับดูซานทาคิชนี่นะครับหลายๆตัวแล้วเนี่ยมยากูเดลด้วยนะครับซาซาลูคิชนะครับ นิโคลามิลินโควิชนะครับวันย่าผู้รักษาประตูก็ตัวเก่งเหมือนกัน นะครับ ทางด้านของมิโตวิชไม่น่าจะได้ลงมานะครับไม่น่าจะส่งชื่อลงเหมือนกันนะครับสำหรับมิโตวิชนะกองหน้าจอมแกร่งนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนทางด้านฮังการีครับโซบอสไรนะฮะนำทีมอย่างแน่นอนนะครับรามอากีนะครับซาไรด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับวิลลี่ออร์แบนนะครับดานิเอลกอชดอกนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูสีกัน นะครับสูสีกันพอสมควรเลยสำหรับ คู่นี้นะครับเนี่ยฮะ มิโตวิชเนี่ยนะครับน่าจะได้ลงเหรอนะครับ return เซอร์เบียนะครับกับเกมในวันนี้นะฮะในตำแหน่งมิดฟิลด์ นะครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับส่วน line up เนี่ยนะฮะทางด้านของสปอร์ตโมนะฮะบอกว่านะครับโกซิตทาคิชมิลินโควิชซาวิชแล้วก็อาจจะเป็นมิโตวิชนะครับที่น่าจะได้ยืนหน้าเป้าในวันนี้นะครับส่วนทางด้านของฮังการีก็มีซารายนะครับรวมถึงเนี่ยครับคาลเมอร์นะครับเคอร์เคสโซบอสไล วากะนะครับให้เซอร์เบียชนะ 2-0 นะแต่ผมมองว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรครับด้วยนักเตะด้วยนะครับเซอร์เบียก็ยังคงแน่นอนไม่ได้แล้วก็เกมนี้ถ้าจะเสี่ยงจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไปไล่เก็บทีมอื่นนะครับแล้วก็ ทีมนี้เนี่ยสูสีกันพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ราคาที่ออกมาถึงเป็นต่อเยอะขนาดนี้แต่ฮังการีเนี่ยพักหลังมาโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆนะทีมนี้นะครับก็น่าจับตามองเหมือนกันสำหรับฮังการีฟันธงนะครับคู่นี้ผมคิดว่าบอลรองก็น่าจับตามองเหมือนกันนะครับกับฮังการีครับผม คู่ต่อไปนะครับบอลหน้าเดียวฮะเดนมาร์กเจอกับซานมาเรโนนะครับวันนี้ต่อทะลุถึง5ลูกกว่าด้วยนะฮะก็เละเทะ นะครับวันนี้ ถามแค่ว่าจะก้าวผ่านเรื่องราคาแค่นั้นเองนะครับซานมาริโนหลังๆมาก็พัฒนาทีมมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสูงต่ำเปิดที่5ลูกครึ่งนะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับกลุ่มนี้มีอยู่6ทีมด้วยกันนะครับเตะไปทั้งหมดเนี่ยนะครับทีมละ4แมตช์โดยการซานมาริโนหลังอันดับสุดท้ายนะครับโดนไปแล้ว13ประตูนะ ส่วนเดนมาร์กอยู่อันดับที่3นะครับมี7แต้มตามหลังคาซัคสถานกับทางด้านของฟินแลนด์นะครับชนะไป2เสมอ1แพ้ไป1ครับสำหรับเดนมาร์กลุ่มๆดอนๆนิดนึง นะครับทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันเลยนะเดนมาร์กนะครับในรายการนี้4นัดที่ผ่านมาครับเอาชนะฟินแลนด์ 3-1 แพ้คาซัคสถาน 3-2 ชนะไอร์แลนด์ 1-0 นะครับแล้วก็ เสมอสโลเวเนียนะครับฟอร์มก็ยังคงลุ่มๆดอนๆเอาแน่นอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเดนมาร์กในชุดนี้นะส่วนทางด้านของซานมาริโนไม่ต้องพูดถึงครับแพ้อยู่แล้วนะแต่พัฒนาการของเขาก็ดีพอสมควรนะครับแพ้ไอร์แลนด์เหนือ 2-0 แพ้สโลเวเนีย 2-0 3-0 นะครับแล้วก็อาจจะมีโดดๆมากับฟินแลนด์ถึง6-0 นะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเกมรับคมรับเท้าของทางด้านเดนมาร์กพอสมควร นะครับก็อยู่ที่ว่าจะเกินราคาหรือไม่แค่นั้นนะครับแต่พักหลังมาเดนมาร์ก ยิงประตูได้ไม่เยอะนะผมก็น่า <laughs> ว่าน่าจะไม่มีปัญหาโฮลุนนะครับรวมถึงโอเดอร์วินนะครับลาซันผมว่าพักตัวผู้เล่นแน่นอนอยู่แล้วนะฮะสำหรับทางด้านของเดนมาร์กอาจจะสลับสับเปลี่ยนนักเตะชัยชนะก็น่าจะเพียงพอที่จะชนะเหมือนกันนะครับก็มีเนี่ยครับไดเล็กเซนนะครับฮอยเบิร์กนะครับโอเซนโฮรุนนะครับราซันบาคิสนะครับ คิสเซนนะครับรวมถึงแอนเดอร์เซนนะครับผู้รักษาประตูเป็นชไมเคิลนะครับซานมาริโนนะครับเนนนี่เนี่ยนะครับบาราดี้ก็ต้องพัฒนากันต่อไปเหมือนกันนะครับก็โดนยำแน่ฮะไม่รอดหรอกครับ นะครับแต่ถ้าขนสตาร์ดังลงแบบนี้ผมว่า3เม็ด4เม็ดอาจจะมีเห็นกันแล้วอยู่แล้วสำหรับเดนมาร์กแต่ว่าพักหลังมาเบิกสกอร์ยากพอสมควรนะครับวันนี้เป็นเกมที่ไม่ต้องจับต้องลุ้นอะไรเยอะนะครับผมมองว่า คู่นี้ก็ง่ายๆเลยกันนะครับ ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากผมว่าอยู่ซานมาริโนได้นะครับไม่น่าจะเกินราคาไปขนาดนั้นนะครับเพราะว่าพักหลังมาเดนมาร์กนะครับมีปัญหาเรื่องในการเบิกสกอร์จริงๆแล้วก็บางนัดบางมุมเนี่ยเสียประตูง่ายด้วยนะครับสำหรับเดนมาร์กนะก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับพักหลังมายิงไม่ขาดนะครับเม็ดเดียว2เม็ดแค่นั้นเองนะสำหรับเดนมาร์กนะดังนั้นนะครับหวังว่าจะจบอยู่ที่5เม็ดนะฮะฟันธงนะครับ4ตัวชัวร์แน่วันนี้ครับเลือกกันที่ฝรั่งเศสนะครับกรีซฮังการีแล้วก็ซานมาริโนหวังว่าทุกท่านทุกคนจะชื่นชอบผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่อยากติติงหรือว่านะครับจะคอมเมนต์กันในช่วงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วผมจะตอบกลับทุกท่านทุกคนนะครับหวังว่าวันนี้ทุกท่านทุกคนจะร่ำๆรวยๆนะครับในงาน นะครับในการเดิมพันฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม